สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวที่เขาเจอในประเทศไทยนะคะทำให้เขาเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังอยากรู้ไหมล่ะคะว่าอะไรที่ทำให้เขาทึ่งขนาดนั้น เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ มากันที่คลิปแรกวันนี้ค่ะ เป็นคลิปคอนเทนต์สั้นๆบน TikTok นะคะ ที่ถูกโพสต์โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้ค่ะ โจเอล ออฟกริดนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่เขาเล่าไม่สั้นตามคลิปเลยล่ะค่ะ หนุ่มผิวสีคนนี้นะคะ เขาก็ได้เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย และเมื่อได้มาเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นแบบไหนนั้น เขาก็ถึงกับพูดออกมาแบบนี้นะคะว่านี่มันไม่ใช่เรื่องจริง นี่ไม่ใช่ประเทศจริงใช่ไหมเนี่ย ประเทศไทยนี่มันอะไรกันเนี่ย ประเทศนี้มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ฟังดูแล้วก็เหมือนว่าเขาเนี่ยอาจจะพูดเล่นๆขำๆใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าน้ำเสียงของเขาเนี่ยมันคือความทึ่งแบบสุดตัวเลยจริงๆค่ะ เพราะเขาเนี่ยเล่าต่อว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่แลนด์มาร์คไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆ แต่ว่าคือชีวิตประจำวันธรรมดาๆของคนที่นี่ต่างหากล่ะ เขาบอกว่าลองคิดดูนะว่าเขาเนี่ยสามารถออกมาขับรถเล่นได้แบบนี้ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นวันหยุด ไม่ได้เป็นเทศกาล ไม่มีงานแฟร์ใหญ่โตอะไรทั้งนั้น แค่ลุกออกจากที่พักเดินออกมาเพียงแค่นิดเดียว ก็สามารถพบเจอกับผู้คนที่กำลังใช้ชีวิตแบบชิลมากๆนะคะ ทั้งหัวเราะยิ้มหยอกล้อกันเหมือนว่าโลกทั้งใบเนี่ยไม่ได้เร่งรีบอะไรเลยสักนิด แล้วที่ทำให้เขาประทับใจไม่รู้ลืมเนี่ยก็คือคนไทยนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าเดินไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่คนที่ยิ้มให้ก่อนแบบไม่มีกั๊ก ถามทางก็ตอบให้แบบเต็มใจ ไม่ได้รีบเดินหนี ไม่ได้มองด้วยสายตาที่แปลกๆ ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าแปลกแยกหรือแตกต่างเลยนะคะ ในมุมมองของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกคนที่นี่พร้อมจะต้อนรับเขาเหมือนเป็นแขกที่รออยู่แล้วมากกว่าการที่จะเป็นคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก และแน่นอนค่ะ มาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งเลยที่หนีไม่พ้นก็คือเรื่องของอาหาร เขาเนี่ยก็เล่าว่าอาหารเนี่ยไม่พูดถึงก็คงไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันอร่อยเกินกว่าที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้นะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าของกินในประเทศไทยเนี่ยเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอกับของกินเต็มไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของข้าวของหวานน้ำปั่นน้ำผลไม้ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเรียงราย รอให้ชิมไปทีละอย่างทีละอย่าง เรียกว่าเดินเล่นแค่แป๊บเดียวเนี่ยนะคะ กลับมาที่พักในมือก็อาจจะเต็มไปด้วยถุงอาหารนะคะ ทั้งของกินเล่นนะคะ ของหนักจัดเต็ม เหมือนว่าแพ้ทางให้กับของกินข้างทางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมราคาบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะคะสำหรับเขาเลยเนี่ยมันก็คือความสุขเล็กๆนะคะ ที่จับต้องได้ง่ายมากๆ แต่กลับรู้สึกพิเศษกว่าที่เคยเจอมาหลายที่ในโลกนะคะ แม้ว่าเขาจะพูดชมมาขนาดนี้แล้วนะคะ เขาก็ยัง หยอดมุกปนจริงจังนะคะ เอาไว้ประโยคหนึ่งที่ฟังแล้วเนี่ยอาจจะเจ็บจี๊ดเบาๆนะคะว่าฉันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะ เพราะว่าถ้ากลับมาอีกเนี่ยมีหวังว่าฉันเนี่ยคงไม่อยากกลับประเทศตัวเองแน่ๆคำพูดนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ประโยคเล่นๆ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันก็คือการยอมรับนะคะว่าที่นี่เนี่ยทำให้มาตรฐานความสุขของเขาสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากค่ะ เขาพูดต่อนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าทำไมใครต่อใครถึงพูดถึงประเทศไทยแบบไม่รู้จักจบ ทำไมในคลิปรีวิวในโพสต์ท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยถึงใช้คำว่าต้องมาลองเองสักครั้งในชีวิต ซึ่งในสายตาของเขาเนี่ยนะคะ ประเทศไทยอาจจะไม่ได้เป็นแค่จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยว แต่ว่ามันเป็นเหมือนสวรรค์นะคะเวอร์ชั่นในชีวิตจริง คือไม่ใช่สวรรค์ที่จะต้องบินข้ามภพไปหานะคะ แต่ว่าเป็นสวรรค์ที่สามารถเดินลงมาจากที่พัก เพียงแค่เปิดประตูห้องพักออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถพบเจอได้ทันที ก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะ มีครบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติให้หนีไปพักใจนะคะ กิจกรรมให้ลองทำแบบไม่ซ้ำวัน ผู้คนที่เป็นมิตรแบบไม่ต้องเสแสร้งนะคะ อาหารที่อร่อยเกินราคา และบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันก็ควรจะง่ายและมีความสุขแบบนี้นั่นแหละ ท้ายคลิปเนี่ยนะคะเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ชัดเจนเลยล่ะค่ะว่า ถ้าคุณไม่เคยมาที่นี่เนี่ยคุณจะต้องมาดูด้วยตาของตัวเองสักครั้ง เพราะตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกเหมือนว่าอยู่บนสวรรค์เลยล่ะ และนี่นะคะก็คือเสียงจากนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ไม่ได้มองประเทศไทยแค่ในฐานะประเทศ แต่เห็นว่ามันเป็นความรู้สึกนะคะที่กลับไปเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังอยากที่จะสัมผัสอีกอยู่ดีนะคะ และพอฟังเรื่องราวของเขาจบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องลองหันกลับมามองประเทศไทยของเราอีกครั้งนะคะ หลายสิ่งที่เราเห็นจนชินตาในทุกวัน รอยยิ้มของแม่ค้าที่ดูจริงใจ สายลมเย็นๆนะคะ ตอนที่นั่งวินผ่านซอยเล็กๆ กลิ่นอาหารตามสั่งหน้าปากซอย เสียงคนเรียกกันนะคะว่าพี่น้องแม้ว่าจะไม่รู้จักชื่อสำหรับเราเนี่ยมันอาจจะเป็นความเคยชินนะคะ แต่สำหรับใครบางคนที่มาจากอีกซีกโลก นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าได้พบเจอสวรรค์บนดินนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เลยก็ได้ค่ะ เราอาจจะแค่ต้องการพื้นที่เล็กๆ ที่ทำให้เราเนี่ยยิ้มง่ายขึ้นนะคะ ผู้คนที่ทำให้เราไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ และอาหารจานธรรมดาธรรมดานะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ถ้าลองมองผ่านสายตาของนักท่องเที่ยวคนนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ประเทศ แต่ว่ามันคือความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ที่ทำให้คนจากสถานที่ไกลแสนไกลเนี่ยยังอยากที่จะกลับมาหาเราอีกครั้งและอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เกิดและเติบโตที่นี่เนี่ยบางทีเราก็อาจจะโชคดีมากกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ค่ะคลิปนี้นะคะแอดก็หยิบเอาคอมเมนต์มาฝากท่านผู้ฟังกันเหมือนเช่นเคยค่ะ อย่างคอมเมนต์แรกนะคะเขาก็เข้ามาบอกว่าฉันเห็นรอยยิ้มของคุณแล้วเนี่ยฉันก็สัมผัสได้ว่าคุณเนี่ยมีความสุขจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะคะ บอกว่าประเทศไทย คนกรุงเทพใจดีเท่าไหร่ คนต่างจังหวัดเนี่ยใจดีกว่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนใจดีอยู่แล้วค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าส่วนใหญ่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคน ต่อมาค่ะก็เข้ามาบอกว่ามันว้าวยังไงบอกที ซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะก็มีผู้ที่เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นเอาไว้ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยการทักทายคนที่ไม่รู้จักมันไม่ค่อยโอเค แต่ว่าที่ไทยคนไทยเป็นกันเองมาก friendly ชาวต่างชาติเขาก็เลยรักประเทศไทย คนไทยน่ารักอาหารก็อร่อย ธรรมชาติเนี่ยก็มีให้เที่ยวเยอะแยะ ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่าพี่ครับ ถ้าจอดนานกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวคนก็จะเริ่มมารุมถามแล้วแหละว่าต้องการความช่วยเหลือไหม พวกเราเนี่ยยิ่งขี้สงสัยอยู่ด้วย แต่ว่าสงสัยด้วยความหวังดีนะครับ อีกคอมเมนต์นึงค่ะก็เข้ามาบอกว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าห้ามบีบแตรตอนขับรถก็พอแล้วพี่ชาย มาต่อกันที่คอมเมนต์นี้ค่ะที่ก็เข้ามาบอกเช่นกันว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของประเทศไทย นี่แหละที่ประเทศอื่นเนี่ยอยากเป็นแต่ก็เป็นไม่ได้ ซึ่งส่วนหนึ่งของลักษณะนิสัยของคนไทยเนี่ยนะคะ ก็มาจากการปลูกฝังนั่นเองค่ะ และคอมเมนต์นี้ค่ะที่เข้ามาแนะนำเขานะคะว่าขอให้เที่ยวให้สนุกนะ แต่ว่าอย่าลืมลองสั่งข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวนะ แล้วก็ต้มยำกุ้งด้วยมันอร่อยมากๆ มากันที่อีกคอมเมนต์นะคะ ที่ก็เข้ามาบอกว่ามีอีกหลายสถานที่ที่ว้าวมากๆเลยล่ะค่ะ ต้องลองเที่ยวให้ทั่วไทยดู แล้วคุณเนี่ยจะหลงรักประเทศไทย ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เข้ามาบอกว่าฉันบอกได้เลยว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมิตร เราชอบยิ้มหัวเราะ แล้วก็สุภาพอยู่แล้ว หวังว่าคุณเนี่ยจะสนุกในประเทศของฉันนะ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากในคลิปนะคะ ลองนึกภาพตามดูนะคะว่าหากว่ามีใครสักคนจากอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยเดินทางเข้ามาที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก เราได้พบเจอกับรอยยิ้มของคนที่เดินสวนกันนะคะ กลิ่นหอมๆของอาหารที่ทำให้อดใจไม่ไหว ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว แต่ว่าเป็นแขกที่พวกเรายินดีต้อนรับจริงๆนะคะ เรื่องราวของพวกเขา มันอาจจะทำให้เราเนี่ยหัวใจฟูขึ้นมาได้จริงๆนะคะ และทำให้เราตระหนักได้ว่าบางทีเนี่ยความสุขเล็กๆรอบตัวเราที่เรามองข้ามกันในทุกวัน มันอาจจะมีค่ามากพอนะคะ ที่จะทำให้ใครสักคนรู้สึกเหมือนว่าได้อยู่ในสวงสวรรค์นะคะสำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ สามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตหลังข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หากว่าท่านผู้ฟังนะคะ ชอบเรื่องราวแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Storytime เอาไว้นะคะสำหรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ จากต่างมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ